จ้าสวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มาพูดคุยทักทายกันหน่อยนะจ๊ะวันนี้นั่งตัวงอๆจะนั่งกันแบบสบายๆ <laughs> คุยกันหน่อยนะจ๊ะทุกคน วันนี้อยู่บ้านคนเดียวจ้ะเงาเงา ยิ่งอายุเยอะยิ่งแก่ยิ่งเหงาจ้ะทุกคนวันนี้ลุงป๊อปไม่อยู่ลุงป๊อปไป พี่สาวแท็กมาให้ไปที่บ้านจะไปไปเชียร์บาสเกตบอลด้วยกันที่บ้านนี่ไม่ไปด้วยเพราะว่าไม่สบาย เป็นหวัด คือเหมือนจะมีไข้เลยจ้ะเป็นหนักเลยแหละช่วงสองสามวันก่อนเนี่ยอื้อหือ ปวดหัวมึนตึบเลยจ้ะทุกคน คือก็หวัดเนี่ยจ้ะเพราะว่าอากาศข้างนอกอะจ้ะมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาหลายวัน ร่างกายเราก็เออ อาจจะเจออากาศแบบนี้มันช่วงเปลี่ยนแปลงอากาศด้วยจ้ะมันก็เลยป่วยเนาะ แต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นมาแล้วจ้ะทุกคนมานั่งทำคลิปพูดคุยกันได้ละ พอคุยกันได้ไม่ไอไม่จามเท่าไหร่เมื่อสองสามวันก่อนนี้หนักเลย ปวดหัวมึนตึบเลยทุกคนคิดอะไรไม่ออกเลยจ้ะทุกคนการมีช่อง YouTube มันก็ดีอยู่เหมือนกันนะจ๊ะเวลาเงาๆมันก็ได้พูดได้คุยอะไรเงี้ยเนาะ อุ้ยข้างนอกมันแดดแล้วพอแดดแล้วมันแสงมันจ้าเข้ามาแล้วทุกคนเห็นไหมมันทำให้แสบตาหรือเปล่าเนี่ยอย่างเงี้ย คือเมื่อเช้าไม่มีแดดนะจ๊ะแต่รอบบ่ายนี้แดดเปรี้ยงเลยเนี่ยอากาศที่นี่เป็นอย่างนี้นะจ๊ะทุกคนตอนเช้าหนาวตอนเย็นร้อนนี่อากาศอุ่นขึ้นมาเยอะแล้วเมื่อเช้ายังหนาวอยู่เลย นี่แหละจะทำให้คนป่วยเนาะ จะถึงไหนแล้วก็นี่จากการมีช่อง YouTube มันก็ดีอย่างนี้แหละจ้ะคือบางครั้งเราเหงาเราก็ได้พูดได้คุยมีเพื่อนมีอะไรเพราะว่าอยู่บ้านเงี้ยมันไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรเนาะ ก็ได้โพสต์ได้คุยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เหมือนเราได้มีเพื่อน แล้วอีกอย่างมันก็มีข้อเสียเหมือนกันแหละการที่ว่าเราเอาชีวิตของเราไป โพสต์ไปแชร์ให้คนอื่นดูอะไรเงี้ยมันก็มีทั้งคน คนแบบยังไงเราคนแบบคิด คิดยังไงจะคิดแบบ ไม่ใช่ว่าคิดไม่ดีหรอกจ้ะคืออย่างสังเกตดูตัวเองที่ว่าครั้งแรกที่ว่าทำคลิปที่คนดูเยอะอะจ้ะคือคลิปที่ว่า คือหารักออนไลน์แล้วก็พาลูกสาวมาอยู่กับเขา แบบไม่ได้แต่งงานไม่อะไรกันแล้วก็พาลูกสาวมาอยู่กับเขาเนี่ยคลิปนั้นแหละจะมีคนดูเยอะเพราะว่าหลายๆคนเขาก็กังวล กังวลว่าเออทำอย่างเงี้ยมันมันเสี่ยงไปไหมอะไรเงี้ยเออมันมันจะเสี่ยงไปไหมว่า ลูกสาวก็เพิ่งอายุสิบหกโอ้กำลังอ่อๆเลยใช่ไหมแล้วตัวเองก็ไม่ได้ว่ารู้จักผู้ชายดีอะไรนักหนาเขาไปหาแค่สองสามครั้งก็พาลูกมาอยู่กับเขาเนี่ยมันก็ทำให้คนสนใจแล้วก็คนดู แต่มันก็เป็นเรื่องเกิดขึ้นจริงๆไงแต่ทุกคนไม่ใช่ว่าแต่ว่าเฉพาะคนที่มาดูคลิปแล้วกังวลทั้งครอบครัวทั้งตัวเองในใจมันก็มีความกลัวความกังวลเหมือนกันแต่ก็การที่ว่า ก็มั่นใจในตัวเองว่าดูคนเป็นนะจ๊ะลุงป๊อปถึงแกจะเป็นดูคนดูหน้าตาแบบไม่ ไม่ดูแบบดีอะไรมากๆเป็นคนหน้าตาแบบธรรมดาธรรมดาแต่จิตใจแกดีนะจ๊ะแกก็อยู่กับแกมาห้าปีแกไม่เคยมีเรื่องที่คนอื่นกลัวคือว่า แบบเหมือนที่คนอื่นคิดเข้าใจกันใช่ไหมไม่อยากจะพูดทุกคนว่ามันคืออะไรวะคือลูกสาวยังสาวแล้วก็ลุงป๊อปอะไรเงี้ยเขาอาจจะมีความคนคิดได้ อันนี้ไม่โกรธไม่ว่าเลยจ้ะ อย่างเมื่อไม่นานก็มีคนมาคอมเมนต์แซวว่าเอ้ย แม่กับลูกสาวหน้าเหมือนกันเลยทำไมระวังลุงป๊อป <laughs> ระวังลุงป๊อปเข้าใจผิดเนอะอะไรเขาก็แซวอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะทุกคนมีสิทธิ์คิดทุกคน เออแล้วมันก็ ก็มันก็ไม่แปลกหรอกจ้ะที่คนจะคิดเพราะว่าหลายๆ ครั้งก็มันก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนาะก็ไม่ว่าคนที่คิดแล้วก็ เข้าใจความรู้สึกของทุกคนที่เขาจะกลัวนะจ๊ะทุกคนไม่ได้อะไรเลยแต่ แต่ก็มั่นใจในตัวเองว่าดูดูลุงป๊อปไม่ผิดนะจ๊ะเออเข้าใจ โอ้ยขอไปกินน้ำก่อนได้ไหมทุกคน เดี๋ยวพักไปกินน้ำแป๊บนึงเสียงไม่มาแล้วเสียงหายแล้วแต่ทุกคนเอาขวดน้ำมาไว้กินละไม่ไหว เสียงจะไม่ไหวจะได้คลิปไหมเนี่ย คุยถึงไหนแล้วทุกคน คุยถึงเรื่องลูกสาวนะจ๊ะเออมีคนมาคอมเมนต์ก็เข้าใจความรู้สึกคือแต่แต่จ้ะ แต่เรื่องที่คนอื่นกลัวคนอื่นกังวลมันก็จบไปแล้วจ้ะทุกคนแต่ก็เข้าใจทุกคนที่เขากลัวเขากังวลนะจ๊ะเพราะว่าเคสแบบนี้มันก็เกิดขึ้นบ่อยเนาะเออมันก็เคยมีให้เห็นทำให้คนคิดได้อยู่แล้วก็เข้าใจ ตัวเองก็แอบคิดอยู่เหมือนกันนะแบบลึกๆเอ้ยมันจะมีแบบเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ก็ ผ่านมาหกปีก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วจ้ะ ว่าลุงป๊อปแกก็เป็นคนมีคุณธรรมอยู่ <laughs> คือดูคนไม่ผิดหรอกจ้ะถึงจะเจอกันทางออนไลน์ถ้าก็ก็ดูไม่ผิด ก็เป็นความโชคดีไปเนาะทุกคนเออ มันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นเลยแกเป็นคนแบบ อืมดีดีดีกว่าที่คิดไว้นะเอาจริงๆนะการที่อยู่กับแกหกปีรู้เลยว่าลุงป๊อปดีกว่าที่ คิดไว้ว่าแกอาจจะไม่ดีขนาดนี้ก็ได้อะไรเนี่ยแต่ว่าความที่ว่าเรา เราพร้อมจะสู้แล้วเจอปัญหานิดหน่อยเราก็อาจจะสู้ได้อะไรเงี้ยเออคือเราเตรียมใจมาระดับหนึ่ง ตอนที่มาอยู่กับแกก็เตรียมใจมาระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าผ่านมาหกปีจนทุกวันนี้คือ มั่นใจแล้วจ้ะว่าคิดไม่ผิดอืม หกปีคิดไม่ผิดแต่อนาคตเอะยังไม่รู้เลยจ้ะทุกคนแต่ณวันนี้คือมั่นใจว่าเออคิดไม่ผิดแล้วมาถูกทางแล้วอะไรเงี้ยเออ ทุกวันนี้แกก็ยังช่วยสนับสนุนอย่างลูกสาวนี่ ถ้าบอกไม่เรียนนี่แกไม่เอาเลยนะยังไงแกก็บอกให้ช่วยเรียนให้จบปริญญาอะไรเงี้ยได้หางานหาทานทำคือ ถึงลุงป๊อปแกจะไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรแต่แกก็มีเงินส่งให้เรียนน่ะไม่ต้องไปลำบากไปอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ต้อง นี่ แกก็สนับสนุนเรื่องการเรียนดีอะไรดี จ้ะเรื่องแบบนี้หมดห่วงไปเลยจ้ะจ้ะเรื่องอย่างนี้ก็หมดห่วงไปเลยจ้ะเรื่องแบบแกมาคิดเล็กคิดน้อยกับลูกเราหรือว่า บางคนก็กลัวเรื่อง สามีฝรั่งทำร้ายร่างกาย อันนี้คือไม่มีเลยจ้ะ แกแบบ เป็นคนที่ว่า เอาจริง ๆ การถ้าใครคนถ้าใครรู้เรื่องกฎหมายเรื่องอะไรเนี่ยจะถ้า ถ้าการที่เราขอวีซ่ามาอเมริกาจะขอวีซ่าคู่หมั้นขออะไรที่อย่างน้อยขอจะถ้าประวัติผู้ชายมีประวัติเคยทำร้ายร่างกายผู้หญิงอะไรเงี้ย มีมีมีเรื่องแบบมีเคสกรณีเกิดขึ้นถึงตำรวจถึงอะไรเงี้ยจ้ะมันจะมีแบ็คลิสต์อยู่ไหมจ้ะมันมันจะไม่สามารถขอวีซ่าให้ผู้หญิงเข้ามาอาศัยอยู่ด้วยได้นะจ๊ะคือทางรัฐบาลของอเมริกาเขาก็เช็คเหมือนกันว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเขามีคุณสมบัติพอที่จะจะเอาผู้หญิงมาอยู่ด้วยได้ไหม เขาเคยมีประวัติยาเสพติด มีประวัติทำร้ายร่างกายผู้หญิงอะไรเงี้ยทำ ทำอะไรที่ว่าประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรเงี้ยจ้ะเขาจะเช็คให้คือ คือมันก็จะดีตรงนี้จากการขอวีซ่ามาอยู่อเมริกาคือทางทาง ทางรัฐบาลทางสถานทูตเขาเช็คประวัติให้ ถ้าผู้ชายมีประวัติแบบนี้ คือเคสไม่ผ่านนะจ๊ะทุกคน เคส มีมีแบ็คลิสต์มีประวัติอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยจ้ะเขาก็จะบันทึกไว้แล้วมันวีซ่าที่เขาขอให้ผู้หญิงที่มาอยู่ด้วยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ผ่าน ก็ทำให้เราสบายใจไประดับหนึ่งทำไมน้อยถึงกล้าเอออย่างนั้นแหละ เพราะว่าก็ก่อนที่ว่าจะมาอยู่อเมริกาก็หาข้อมูลมาอยู่จากทุกคนไม่ใช่ว่ามามโนนั่งเล่นแชทกับผู้ชายออนไลน์ แล้วก็ห่อผ้าห่อผ่อนมาก็มีข้อมูลมีการหาข้อมูลอยู่ ก็ทำให้เรามั่นใจไปอีกระดับหนึ่ง คือมันก็ผ่านไปแล้วจ้ะ แล้วหลายคนเวลาแบบก็มากลัวแต่ว่าอยากได้อยากอยากอยากมีแฟนแต่ว่าไม่กล้าเล่นเว็บไซต์ออนไลน์กลัวถูกหลอกถูกอะไร เชื่อเถอะจ้ะว่าเว็บไซต์ออนไลน์อ่ะ เขาหลอกเขาก็หลอกแค่คำพูดมันทำอะไรไม่ได้ อย่าไปเชื่ออะไรกับคนคำพูดทุกวันเนี้ยจ้ะ ในในเวลาเขาแชทเขาจะพูดเขาจะว่าอะไรก็ได้เขาจะพิมพ์อะไรก็ได้ แต่มันอยู่ที่สติของเราจะฟังแค่นั้นเอง คือ คนหลอกลวงมันมีทุกที่จ้ะแม้แต่ชีวิตประจำวันไม่ใช่แต่ในโลกออนไลน์หรอกจ้ะบนโลกบนที่ว่าเราเจอกันตัวเป็นๆบางคนก็โอ๊ยโกหกตอแหลไปทั่ว คือหัดดูคนที่เห็นต่อหน้าหน้ากันให้เป็นก่อนว่าใครโกหกใครจริงใจอะไรเงี้ยดูให้ออกแล้วโลกออนไลน์ก็สบายผ่านให้หมด อืม ผ่านได้หมดไม่มีนี่ยึดเล่นมาหลายปีไม่เคยถูกหลอก นี่เล่นมาหลายปีจ้ะเล่นตั้งแต่น้องเบนอยู่ป ห้ากว่าจะเจอลุงป๊อปนี่ก็ น้องเบนอยู่มหนึ่งมสองอะจ้ะแต่ว่ามีแผนจะให้น้องเบนจบมสามก่อนถึงจะมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเออ ก็ มัน มันไม่มีอะไรน่ากลัวนะทุกคน จะทุกคนคุยอะไรต่อดีจ้ะนึกเรื่องไม่ออกแล้วจ้ะจะทุกคนอย่างเรามีช่อง YouTube จ้ะทุกคน ถ้าเราไม่ลงคลิป บ่อยๆ หรือว่าหกเดือนเราไม่ลงคลิปไปจ้ะทาง YouTube เขาก็จะตัดการสร้างรายได้นะจ๊ะ เขาบอกนะฟังเขามาอันนี้ ก็เลยต้องพยายามลงคลิปเรื่อยๆ คือไม่อยากให้เขาตัดการสร้างรายได้ เพราะว่าในช่องมันก็ยังมีคลิปที่คนดูอยู่เรื่อยๆแต่มันก็มีรายได้มาบ้างอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรเลยทุกคน เพราะว่าทุกวันนี้ทำคลิปก็ไม่ได้หวังเงินอย่างเดียวแล้วจะหวังแบบได้พูดคุยได้อะไรอย่างเงี้ยจ้ะได้แชร์ชีวิตตัวเองเพราะว่ารายได้จาก YouTube จริงๆมันก็น้อยมาก มันก็ไม่คุ้มกับการที่มานั่งตัดต่ออะไรหรอกหลายๆคนที่เห็นเขาทำคลิปกันแล้วเขาเลิกทำกันไปเห็นไหมทุกคนมันมันก็ไม่คุ้มแล้วหลายๆคนเขาก็ไม่อยากเอาชีวิตตัวเองมาแชร์ให้คนได้รู้ได้เห็นเท่าไหร่ บางคนเขาก็ไม่ชอบ เออแต่ นี่ถ้าทำไปแล้วก็มันจะหยุดมันก็ยังไงล่ะมันยังชอบอยู่แต่ยังมีความชอบชอบที่จะพูดคุยเวลาเราอยู่บ้านคนเดียวเหมือนก็เรามีเพื่อนถ้าเราทำคลิปก็เหมือนเรามีเพื่อนอะไรเงี้ยจ้ะเรื่องรายได้มันน้อยมันไม่คุ้มจริงๆแต่ว่าทำไปเพราะใจรักจะทุกคนยอมรับว่าทำไปเพราะใจรักก็มีรายได้มาช่วย นิดๆหน่อยๆเพราะว่า ก็มีรายได้ทางอื่นพอใช้ชีวิตอยู่ได้จ้ะลุงป๊อปแกก็มีเงินเงินเงิน เงินของแกที่ว่าเงินเกษียณนะจ๊ะแกก็มีพอได้กินได้ใช้อยู่จ้ะมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอก แล้วก็นี่ก็ขายของออนไลน์ขายใน Poshmark มั่งเล็กๆหน่อยๆขายทั้ง eBay Poshmark รายได้ก็ ก็โอเคอยู่นะทุกคนอยู่ได้สบายสบายเลยจ้ะทุกคนไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอก จริงๆก็เป็นคนคุยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยทุกคนให้ทำคลิปนั่งคุยก็ยังไงจ้ะจะไม่คุยจะหาอะไรมาคุยได้ไม่เยอะเท่าไหร่ทีนี้ก็พยายามสุดๆแล้วทุกคน คือพูดก็พูดผิดพูดถูก บางทีที่ว่าเห็นไป perfect perfect หน่อยก็ตัดออกไปเยอะแล้วจ้ะทุกคนมีการเผลอพูดผิดอะไรมั่งอย่างเงี้ยจ้ะ ก็มีการตัดต่อมั่งอะไรมั่งไม่ได้ทำคลิปแบบเดียวๆอะจ้ะ คือ พูดพูดภาษาไทยก็พูดผิดทุกคนเอาจริงๆนะทุกคนนี่พูดผิดหลงหลงลืมลืมภาษาอังกฤษยิ่งไปใหญ่เลยจ้ะทุกคนคืออยู่มาหกปีไทยก็ไม่ดีภาษาไทยก็จะลืมภาษาอังกฤษก็จะไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ดีอ่ะได้มานิดๆหน่อยๆเออไม่มีอาการพัฒนาไปเท่าไหร่ ยิ่งอยู่ยิ่งยิ่งยิ่งมึนกับตัวเองอะทุกคนจ้ะ ก็คลิปนี้ก็จะลากันก่อนเลยจ้ะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าเลยจ้ะทุกคนบ๊ายบายไม่รู้จะคุยอะไรแล้วจ้ะ ไปก่อนเลยจ้ะทุกคน